ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่แปดร้อยยี่สิบสอง ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมตามพระธรรมคำสอนต่อนะคะ ขณะนี้เราศึกษากันในเรื่องของกลาปรูป อันประกอบด้วยกัมมชกลาป จิตตชกลาป อุตุชกลาป และกำลังจะถึงอาหารชกลาป หลายท่านอาจจะมีความคิดว่าแล้วกลาปรูปนั้นมีขนาดเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ก็มีการกล่าวเอาไว้ดังนี้ค่ะ รูปกลาปซึ่งเป็นขนาดที่ไม่สามารถจะมองเห็นด้วยสายตาธรรมดา ดังที่ท่านอรรถกถาจารย์ได้แสดงขนาดของเม็ดปรมาณูโดยเทียบส่วนกับศีรษะของเหาโดยอนุมานในดังนี้คือ หนึ่ง ศีรษะเหาเท่ากับเจ็ดลิกขานู หนึ่ง ลิกขานูเท่ากับสามสิบหกรัฐเรนู หนึ่ง รัฐเรนูเท่ากับสามสิบหกตัชชารี หนึ่ง ตัชชารีเท่ากับสามสิบหกอนู หนึ่ง อนูเท่ากับสามสิบหกปรมาณู หนึ่ง ปรมาณูเท่ากับหนึ่งกลาป ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าศีรษะเหาซึ่งเล็กที่สุดแล้วนั้น เม็ดปรมาณูซึ่งเล็กเท่ากับกลาป ยังเล็กกว่าศีรษะเหาลงไปอีกตั้งหลายล้านเท่า ด้วยเหตุนี้นะคะ ก็ต้องอาศัยพระสัพพัญญุตญาณจึงจะเข้าถึงและเข้าใจในธรรมะระดับที่ลุ่มลึกอย่างนี้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่สามารถจะเข้าใจแม้เป็นเรื่องของรูปธรรมก็ตามค่ะ เพราะบางท่านนั้นอาจจะคิดว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินหรือจับต้องได้เท่านั้นจึงจะเป็นสิ่งที่มีจริง แต่ในสิ่งที่เล็กกว่านั้นซึ่งมีจริงและเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดรูปประเภทต่างๆขึ้นมานั้นมีอยู่ตามความเป็นจริงแต่เล็กมาก จึงอาศัยสัพพัญญุตญาณที่ทรงหยั่งรู้ในธรรมะเหล่านี้และเหตุเกิดของธรรมะเหล่านี้ซึ่งแตกต่างกันออกไปนะคะ รูปกลาปจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปด้วยสมุฏฐานที่ต่างกันออกไป ลักษณะจึงต่างกันออกไปด้วย และที่สำคัญก็คืออุตุชรูปภายในอันเป็นปัจจัยให้กลาปรูปเหล่านั้นมีการเกิดขึ้นใหม่นะคะ สืบต่อกันแตกต่างกันออกไปตามชนิดของกลาปรูปค่ะ ในเรื่องของอาหารรัชกลาปมีอยู่สองนั้น ในอาหารรัชกลาปคือกลุ่มรูปที่เกิดจากอาหารมีอาหารเป็นสมุฏฐาน และอาหารรัชกลาปนี้เกิดเฉพาะในสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอาหารรัชกลาปจะเกิดได้นั้นต้องอาศัยกรรมชาโอชาที่อยู่ภายในกายของสัตว์ ช่วยอุดหนุนส่งเสริม เมื่อสัตว์นั้นกลืนกินอาหารเข้าไป จึงเกิดอาหารชกลาปขึ้นอีกทีหนึ่ง และอาหารชกลาปนี้มีสองชนิดคือ หนึ่ง สุทธัตถกกลาป มีอวินิโพครูปแปดรวมเป็นแปดรูปในหนึ่งกลาปนะคะ สอง ลหุตาธิเอกาทัสกกลาป มีอวินิโพครูปแปด มีวิการรูปสาม รวมเป็นสิบเอ็ดรูป ความหมายของอาหารชกลาป หนึ่ง สุทธัตถกกลาป เกิดเมื่ออาหารต่างๆที่กลืนกินเข้าไปแล้ว ไม่ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า แต่กลับทำให้ไม่สบาย วิงเวียนคลื่นเหียน แน่นเป็นลม ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือยาก็ตาม เมื่อกลืนลงไปแล้ว ไม่ทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเกิดขึ้น ทั้งนี้เพราะอาหารชกลาปที่เกิดจากอาหารนั้นๆ ยังไม่ประกอบด้วยวิการรูปทั้งสามนั้นเอง ก็สุทธัตถกกลาปนี้เป็นกลาปพื้นฐานจริงๆนะคะ มีอยู่ในทุกกลุ่มของกลาปรูป ไม่ว่าจะเกิดจากกรรม จิต อุตุ อาหารก็ตามก็มีอยู่เป็นกลาปพื้นฐาน ซึ่งถึงแม้ว่าไม่ได้ทำให้เกิดลักษณะที่เบาอ่อนควรแก่การงานก็ตาม แต่ก็มีเกิดอยู่เป็นประจำนะคะ กลุ่มกลาปรูปนี้ที่ทำให้เกิดอาการไม่ค่อยสบายเหล่านี้ เวลาเราเจออาการเหล่านี้สมัยก่อน เราก็คิดว่าเราไม่สบาย เราเป็นโน่นเป็นนี่ แต่เมื่อมาศึกษาในที่นี้แล้ว เราก็จะรู้ได้ชัดใช่ไหมคะว่าอาหารราชกลาปรูปเหล่านี้ ก็เป็นปัจจัยให้เรานั้นเกิดอาการเหล่านี้ได้ แม้อุตุก็เช่นกันนะคะ ดังที่ศึกษากันไปแล้ว รูปกลาปเหล่านี้ที่ไม่ทำให้กระปรี้กระเปร่านั้น ก็ด้วยเหตุว่ามันไม่มีอะไรคะ มันไม่มีวิการรูปสาม จึงมีผลต่อกายด้วยค่ะ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ว่ากรรมจิตอุตุอาหารที่เป็นรูปกลาปต่างๆนั้น เป็นปัจจัยต่อร่างกายนะคะ ให้คล่องแคล่วว่องไวหรือไม่กระปรี้กระเปร่า ก็ขึ้นกับกลาปรูปทั้งหลายเหล่านี้ที่เกิดจากกรรมบ้าง จิตบ้าง อุตุบ้าง และขณะนี้ก็มาถึงอาหารแล้ว ซึ่งมีในแต่ละกลาปแค่ รูปแปดรูปคืออวินิโพครูปแปดค่ะ จึงเรียกว่าสุทัตถกกลาป ซึ่งเกิดจากสมุฏฐานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในข้อสอง ระหุตาทิเอกาทัสกกลาป เกิดเมื่ออาหารต่างๆ หรือยาต่างๆ เมื่อกินลงไปแล้ว ทำให้ร่างกายรู้สึกมีอาการสดชื่น สบาย มีเรี่ยวแรงกระปรี้กระเปร่า ทั้งนี้เพราะอาหารหรือยาเหล่านี้ประกอบด้วยวิการรูปทั้งสามนั่นเอง ข้อควรทราบ อาหารชกลาปทั้งสองนี้เกิดภายนอกกายสัตว์ไม่ได้ เพราะอาหารชกลาปเกิดได้นั้นต้องอาศัยกัมมชาโอชาที่อยู่ในร่างกายสัตว์เป็นผู้อุปการะ แก่โอชาที่อยู่ในอาหารต่างๆนั้นอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นรูปกลาปที่อยู่ในอาหารต่างๆ ที่ยังไม่ได้กลืนกินเข้าไปนั้นไม่ใช่อาหารชกลาป แต่เป็นอุตุชกลาป ก็คงเข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในจานชามในถ้วยไอศกรีม หรืออยู่ในหลอดน้ำเกลือต่างๆ สิ่งเหล่านั้นยังเป็นอุตุชกลาปค่ะ จนกว่าจะผ่านการย่อยและนำไปใช้ได้นั่นเองนะคะ เพราะอะไร ก็เพราะต้องอาศัยกัมมัชชาโอชาทีหนึ่ง ฉะนั้นรูปกลาปที่มีอยู่ในอาหารต่างๆ ที่ยังไม่ได้กลืนกินเข้าไปจึงเรียกว่าอะไรคะ ตอบเลย ไม่ใช่อาหารชกลาป แต่เป็นอุตุชกลาปค่ะ ต้นไม้ที่เจริญเติบโตออกดอกออกผลได้นั้น ก็อาศัยดิน น้ำ และปุ๋ย และดิน น้ำ และปุ๋ยเหล่านี้ ไม่ใช่อาหารชกลาป แต่เป็นอุตุชกลาป การที่เราเข้าใจกันว่าต้นไม้กินอาหารนั้นเป็นสิ่งที่ยังไม่ถูกต้องด้วยสภาวะธรรม แต่ถ้าจะเรียกตามโวหารของชาวโลกก็ได้อยู่ ทั้งนี้เพราะดิน น้ำ หรือปุ๋ยที่รดให้ต้นไม้นั้น ย่อมซึมเข้าไปในลำต้น โดยผ่านทางรากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรากแก้วรากฝอยรากขนอ่อน ก็แล้วแต่ของต้นไม้ที่เป็นไปตามธรรมชาติเท่านั้น ถ้าจะเรียกต้นไม้กินอาหารก็เรียกได้ตามโวหารของชาวโลกเท่านั้น ไม่ใช่เป็นไปตามสภาวะของปรมัตถธรรมนะคะ อันหนึ่ง ปริเฉทรูปหรืออากาศธาตุไม่นับเป็นรูปกลาป ก็เพราะว่าปริเฉทรูปเป็นเพียงตัวที่แสดงขอบเขตของรูปกลาปแต่ละกลาปให้ปรากฏเท่านั้น ไม่ใช่องค์ธรรมของปรมัตถ์แท้ ส่วนลักษณะรูปสี่ที่ไม่นับเป็นรูปกลาป ก็เพราะลักษณะรูปสี่เป็นเพียงแสดงการเกิด การแก่ และการดับของรูปกลาปแต่ละกลาปให้ปรากฏเท่านั้น ไม่มีสภาวะของตนเองโดยเฉพาะ จึงไม่นับเข้าเป็นองค์ของกลาป ก็คงจะชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะมาเป็นกลาปรูปที่สี่แล้ว ว่าปริเฉทรูปหรืออากาศธาตุนั้นไม่นับอยู่ในส่วนของรูปกลาป ไม่ว่ากลาปรูปชนิดไหนก็ตาม ก็เพราะว่าเป็นตัวแสดงขอบเขตของรูปกลาปแต่ละกลาปให้ปรากฏเท่านั้นนะคะ รวมทั้งลักษณะรูปสี่นั้นก็เช่นกัน แสดงแค่การเกิดการแก่และการดับของรูปกลาปนั้นๆให้ปรากฏ จึงไม่มีสภาวะของตนเองโดยเฉพาะ จึงไม่นับเข้าในองค์ของกลาป นี้คือสิ่งที่เรา พยายามทำความเข้าใจให้ชัดเจน แต่เป็นรูปธรรมอยู่นะคะ อาการของรูปเหล่านี้ต้องมีนะคะ รูปทั้งหลายจึงมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ในสภาพเดิมๆ มีความแปรปรวน มีความเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก่ และในที่สุดก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาค่ะ เราก็มาศึกษาต่อในอาหารชกลาปกับอาหารชรูป อาหารชรูปเป็นรูปที่เกิดจากอาหารใช่ไหมคะ มีจำนวน สิบสอง รูป คืออวินิโพครูปแปด ปริเฉทรูปหนึ่ง วิกาลรูปสาม ส่วนอาหารชกลาปนี้เป็นกลุ่มรูปที่เกิดจากอาหาร มีจำนวนรูปเพียง สิบเอ็ด รูปเท่านั้น คืออาหารชรูปสิบสอง เอาอะไรออกเสียหนึ่งคะ ปริเฉทรูปหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นองค์ของกลาปออกเสีย คงเหลือ สิบเอ็ด รูป รูปที่เหลือ สิบเอ็ด รูปนี้ คืออาหารชกลาปค่ะ ซึ่งกลาปรูปใดก็ตาม ที่เมื่อเรารับเข้าไปแล้ว ทำให้ลักษณะของการเคลื่อนไหวไปได้อย่างสะดวกคล่องแคล่ว จำได้ไหมคะ เราเรียกว่ามันมีอะไรอยู่ วิกาลรูปสามอยู่ใช่ไหมคะ เรียกกลาปรูปนั้นว่าอะไร ละหุตาทิเอกาทัสกกลาบนะคะ สิ่งเหล่านี้ถึงแม้บางทีเราเรียกชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ให้รู้ว่าอาการทางกายที่เกิดขึ้นนั้นก็ต้องอาศัยรูปธรรมที่เกื้อกูลด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นมาลอยๆ เอ๊ะทำไมร่างกายจึงดูกระปรี้กระเปร่า เราก็ลองสืบสวนลงไปดู จะสังเกตได้ว่าอาหารชนิดนี้เหมาะกับการทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ชนิดนี้ทำให้ร่างกายมึนๆงงๆซึมๆ เหล่านี้เราก็จะได้ดูแลตัวเองได้ เพื่ออะไร เพื่อไว้ศึกษาพระสัทธรรมปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน อันเป็นไปเพื่อดับวัฏภัยให้ได้ค่ะ ไม่ใช่ศึกษาเพื่อปรนเปรอเอาอาหารเหล่านั้นมาดูแลกาย ให้งดงามให้ปราณีตเพื่อกามคุณไม่เช่นนั้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเรามีการพิจารณาในเรื่องของอาหาร ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดว่าพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นทรงให้พิจารณาเพื่ออะไร เพื่อละบาปอกุศลภายใน อันเป็นไปด้วยราคะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ได้ตามประสงค์ก็โลภะ ได้ไม่ตามประสงค์ก็โทสะกิน ทานไปอย่างมึนๆงงๆ ก็โมหะกิน แต่พระองค์นั้นให้พิจารณาอาหารด้วยปัญญาว่า อาหารเข้าไปนั้นเพื่อดับเวทนาเก่าไม่ยังให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น เป็นไปเพื่อไม่ได้ประดับตกแต่ง แต่เป็นไปเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ มีรายละเอียดมากมายใช่ไหมคะในเรื่องของอาหาร เพราะเป็นที่ตั้งของกามคุณทั้งห้าเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะคะ ธรรมะเหล่านี้เป็นรูปธรรมก็จริง แต่กิเลสภายในนั่นแหละค่ะ ที่ไปพึงพอใจทั้งในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของอาหารรูปค่ะ ศาสนานี้จึงเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาที่จะต้องพิจารณาปัจจัยสี่ทั้งหมดก่อนใช้สอย หรือกำลังใช้สอย หรือหลังการใช้สอยแล้ว ปัญญาจึงเป็นรัตนะ โดยเฉพาะมัคคะปัญญาใช่ไหมคะ เป็นที่มาของความดับทุกข์ทั้งปวงค่ะ ก็ขออัญเชิญในเรื่องของอาหารสี่จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต โดยย่อมาดังนี้นะคะ ในข้อ สองร้อยสิบสอง อาหารสี่ คือสภาพที่นำมาซึ่งผลโดยความเป็นปัจจัยค้ำจุนรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย เครื่องค้ำจุนชีวิต สิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ ทำให้เกิดกำลังเจริญเติบโตต่อไปได้ กพลีกลาหารเป็นข้อแรก คือคำข้าว ได้แก่อาหารสามัญที่กลืนกินดูดซึมเข้าไป หล่อเลี้ยงร่างกาย เมื่อกำหนดรู้กพลีกลาหารได้แล้ว ก็เป็นอันกำหนดรู้ราคะที่เกิดจากเบญจกามคุณได้ด้วย กามคุณห้าคืออะไร สี เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนะคะ ฉะนั้นบุคคลใดที่กำหนดรู้แล้ว อาหารเป็นทุกขอริยสัจใช่ไหมคะ ก็ด้วยปริญญาสามจากโลกิยะสู่โลกุตตระค่ะ ก็พ้นจากกามคุณทั้งห้าได้ สอง ผัสสะหาร อาหารคือผัสสะได้แก่การบรรจบแห่งอายตนะภายในและอายตนะภายนอก และวิญญาณ เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาพร้อมทั้งเจตสิกทั้งหลายที่จะเกิดตามมา เมื่อกำหนดรู้ผัสสะหารได้แล้ว ก็เป็นอันกำหนดรู้อะไรคะ เวทนาสามได้ด้วย จำได้แล้วนะคะ ผัสสะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เวทนาต้องติดตามมา เวทนาโดยย่อในที่นี้คือเวทนาสาม คืออะไรคะ สุขทุกข์และอุเบกขา เวทนาค่ะ สาม มโนสัญเจตนาหาร อาหารคือมโนสัญเจตนา ได้แก่ความจงใจ เป็นปัจจัยแห่งการทำ พูด คิด ซึ่งเรียกว่ากรรม เป็นตัวชักนำมาซึ่งภพ คือให้เกิดปฏิสนธิในภพทั้งหลาย รู้มโนสัญเจตนาหารได้แล้ว ก็เป็นอันกำหนดรู้ตัณหาสามได้ด้วย ตัณหาสามคืออะไรคะ กามตัณหา ภวตัณหา และก็วิภวตัณหานะคะ สี่ วิญญาณาหาร อาหารคือวิญญาณ ได้แก่วิญญาณอันเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป เมื่อกำหนดรู้วิญญาณอาหารได้แล้ว ก็เป็นอันกำหนดรู้นามรูปได้ด้วย ในอาหารสี่ก็คือการพิจารณาอันเป็นไปในสติปัฏฐานสี่ใช่ไหมคะ กพลีกลาหารก็เป็นเรื่องของอะไร เรื่องของกายานุปัสสนาเป็นส่วนแห่งกาย ผัสสาหารก็เป็นเรื่องของเวทนานุปัสสนา วิญญาณอาหารก็เป็นเรื่องของจิตตานุปัสสนา มโนสัญเจตนาหารก็เป็นเรื่องสัญญากับเจตนา เป็นเรื่องของธรรมานุปัสสนาค่ะ เมื่อกำหนดรู้อาหารสี่จึงเป็นการออกจากทุกข์ได้จริงค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ